อันนี้เขาเรียกว่า มูนดอกมูนนี่แปลว่าพระจันทร์นะนะ มูน มูน ที่เขาเอาเม็ดไปโรยกับขนมปังกลมนะคะ จะไม่อธิบายแล้วเนาะ ดูดอกไม้ดีกว่า เห็นตรงนี้แล้วไม่ไปถึงร้านกาแฟนะสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงผึ้งเต็มเลยค่ะ เขาเอาเกสรไปทำน้ำหวาน เขากำลังจะเอาเกสรไปทำน้ำผึ้ง เป็นวงจรชีวิตของเขา เส้นทางของการทางลัด เขาไม่อยากเดินไกล เขาจะไปทำงานตรงนี้ใช่ไหม ก็เหมือนกับบ้านอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นบริษัทนะคะ ไม่ใช่โรงงาน เฟื่อมาบริษัท เขาก็เส้นทางนี้เขาจะเดินสักกี่วัน เพราะว่าเป็นทางด่วน เออมันไม่ใช่ทางด่วนทางที่ท่านรถวิ่งเร็วมาก แต่เขาก็พยายามทางลัดทุกคนชอบทางลัดนะคะ ถ้าจะจะบอกว่าผักอันนี้กินอร่อยมากๆ ก็คงจะตลกใช่ไหม กินได้ชมพูสวย สีชมพูสวย ลูกแอปเปิลที่กำลังอ่อนๆอยู่ เป็นแอปเปิลที่อ่อนอยู่ ยังไม่แก่ ข้างหลังจะมีคนจูงหมามาด้วย เราก็จะเร่งฝีเท้าแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จะไปแล้วเนาะ ตรงนี้จะเป็นหญ้าเป็น เป็นสีเขียวๆ ตัดกับบ้านสีขาว มันจะมีตัวทากคล้ายๆตัวปลิงนะ แต่มันไม่ใช่ปลิงที่มันไปกินผักคนน่ะ เขาเรียกว่าหอยทากอะนะ หอยทาก ถ่ายสักพักก็จะหยุดแล้วนะคะ กล้อง แดดส่อง แดดส่องหน้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองตัดวิดีโอหรือไม่ตัด อืม